<laughs> เอาเอาบาทแรกแหกหมาน ดุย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  นานหยุดแล้วหยุดหยุดแล้ว นาน เห็นไหม เราว่าแล้วมันหยุดหยุด มันหยุดหยุด
ปลานิลปลานิล
นั่น นั่น หนึ่งตัว ใหญ่ๆ ไหนสิ ดูใกล้ๆนอน ก็ได้ทอดให้เด็กกินแล้ววันนี้อาหารเที่ยง บาทเล็กพี่น้องมาแล้วมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องมื้อนี้มายาวๆน้ำกันอีกนะคะ วันนี้ก็จะตึกกุ้งอีกแต่ได้ปลานะคะพี่น้อง หนึ่งตัวหมานแล้วมาตามดูวันนี้จะหมานกุ้งไหม ไปจ้าไป ตามกับยายตุ้มนะจ๊ะ เอายก ได้ปลาข้อแม่ โอ้โหกุ้ง ว้าวว้าว
ได้อยู่ได้นาง
ปอยาย มาขอถ่ายใกล้ๆก่อน
ได้
อือหือ
ไอแนวใส่เฮาล่ะ
ปอตัวกุ้งตัวกุ้งเอาสลาวดูสิ
มันกุ้งตัวใหญ่สานี้นะ
ปาติตัวโยนโยนโยนอืม
เอาไว้หึงมันได้อยู่ได้เนาะ จะใส่อะไรล่ะ
ใส่กระตาเดี๋ยวไปเอากระตามาให้
มามา มาย่างมามา
โอ้กุ้งกุ้งกุ้ง ว้าปึมปึม ปอจะดุ้งน้อยบดีน้อยสมจะดุ้งเด้อนี่ บาทเดียวได้นี่พี่น้อง จะดุ้งน้อยน้อยนี่ บาทเดียว
มาไปรถแบบนี้ เคยสิอันนั้นจะดุ้ง
เอายอจะดุ้งน้อยโอ้ ได้บ่ ไม่ได้อันนี้ขามันหักโอ้ยพี่น้อง ขาหักเฮาสิย้ายจะดุ้งขึ้นไปสะ สะข้างบน แต่ก็ได้อยู่นะ ขนาดขาหักได้นี่ อ่ะโอ้ยยังได้เป็นกำ คนน่ะเต้นดงเดงดงเดง
ใบตอง
ขามันหักพี่น้อง เฮาสิย้าย บอกแล้วจ้ะ เราย้ายยกยอจากสระ สระกลางนะคะขึ้นมาสระหลังบ้านนะคะพี่น้อง ตอนนี้เรากำลัง กางจะดุ้ง เราจะ ตึกจะดุ้ง สระหลังบ้านนะคะวันนี้ น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ น่านบาทแรกของสระ ของสระหลังบ้านก็มาแล้วพี่น้อง
ไว้กูฟันเบ็ดไปโจโอดีได้หมดเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ ตาม เอาเบิ่งเด้อบาทสองสีหมานบอ
หมานไหมล่ะ
หมานไหมล่ะ
แต่ตัวเล็ก
นาน
ปล่อยตัวเล็กนะปล่อยใช้หลายแนวตักเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวไปเอาที่ตักก่อน
นาน กระโดดออกเหรอ นาน เออตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ตัวนี้
ปล่อยแต่ตัวน้อยมือตัวน้อยเหรอ
เอาไหม
แต่ตัวเดียวเหรอ ปล่อยเลยถ้าตัวขนาดนั้นนะปล่อยเลย
ไม่เอาอ่ะสั่นเอาปล่อยมันน้อย
เอาแม่งเบอร์หุ่นคือสองตัว
สี่จะดุ้งเด้อพี่น้องเด้อมันนี่เด้อ
ตัดข้อขาด โอ้ลืมเอามากวาดเนาะ
หยุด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  หยุดหยุด
ดูนะมันนี่ ตัวใหญ่แล้ว
อ่า
เดี๋ยวไปเอาไม้กวาดไว้นางเลย กวาดเป็นไงไหมวะ กระเทินเลย แม่ก็ลองยกตัวนี้ก่อน ได้อยู่บอกคุณหมอ
วางซิปตัวนี่แหละ
อ๋ออารมณ์น้ำลึกขนาดอีนาง ลึกลายหัวนี่ยกบไหวได้นางเลยนางเบะมายกเบะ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 
มาน้อยๆค่ะวันนี้
ว่าอันนี้มันยาวมันจะหนัก
อายกสิ มาแล้วปลา
บ่เห็นไฟเด้พากันตกใจเห็นไฟ
เอายกดูยกอยู่ หยุดหยุด
ไม่ยุบเลย
หน่อย ไม่หยุดเลย
เออ ปลาคอกที่ยังบ่เห็นเลยว่ะ
จะดุ้งน้อยเอามาแลกกันที่ยายเอาจะดุ้งใหญ่ไป ยกซิจะดุ้งน้อยน่ะ ลุ้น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  หยุดหยุด นาน มาแล้ว สองตัวเหรอ มานปลานิลแล้ว มา ลุ้นกุ้งจะดุ้งน้อย ปกติยกขึ้นมามันสิซาบลาบโอ้ ซาบลาบด้วยพี่น้องเห็นบ่ คนหมานนี่โอ้ย อันคนบ่มานนี่จะดุ้งตัวใดก็บ่มานคนหมานละมาน นานเป็นกอบเป็นกำโลดคนหมานนะ แสดงว่ามันอยู่ลึกๆเนาะกุ้งเนาะ มันลงก้นสระแล้วแม่หนิง เลื่อนลงไปลึกๆดูสิ เออ เรื่องนู้นจะดุ้งริมฝั่งนี่หมานบ่ บ่ปันไดเนาะ มันลงลึกแล้วแม่หนิงเอาเลื่อนลงไปลึกๆหน่อยก็ได้ เดี๋ยวจะเดินลงไปอันนั้นแล้ว เออ อ่ะลุ้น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  หยุดหยุด หยุดหยุดรู้สิเหี่ยวเหี่ยว เหี่ยวเหี่ยว บ่หมานจะดุ้งตัวนี้ หยุดหยุด
มันยุบเลยบอก มันลื่นคือละ เลยไปจังหวะอันนั้น ยังนิ่งเราไม่ไปไป เออ
ชวนแล้วบอก
เป็นบ่มาเพิ่นพาอยากเล่นตรงนี้เพิ่นว่า
เออดีแล้ว
อืมพากันเล่น บอกเป็นยังดอกไอ้น้อย บอกไอ้น้อยแล้ว
น่านหมานแล้ว น่านดุ้งตัวนั้นหมาน
ปลาเหรอ
จ้า
ปอเขียดโดดน้ำแล้วครับ
เออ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  ทกหลุมป่า หลุมป่าเยอะๆน่ะ งานได้อีกล่ะเห็นบ่ จะดุ้งหมานน่ะ
เก่าข้างในเรื่อยแล้วนอก
เนี่ยจะดุ้งหมานเนี่ย
ตัวไม่ใหญ่ มันดิ้นลงไป
พอดี พอดีทอด
ไข่มันออกเลยเนาะ
เออ ปลานิลเหลือไม่เยอะเลยปีนี้ปลาข้อกินเบิดเลย ปลาช่อนกินหมด
บุญละเคาะนะ
เอาดูดูตัวนี้น่ะสิหมานบ่ เป็นน้ำจะดุ้งเด้อ ฮะ
ติดกันเหรอ
ยกไม่ขึ้นอ้าวเอาทับกันไว้
เด็ก อายุมันไม่เลย
เรามาดุ้งมาลุ้นจะดุ้งหมานพี่น้องจะหมานบอ ยุดยุดแม่ ยุดยุด ว้าวยาวยาวสาม อาบาทนี่บอหมาน อ้าวพร้อมกันเลยหนึ่งสองสามไผ่สีหมาน ไผ่สีหมาน ยาวทั้งคู่
มีแต่กุ้งกระโดด มีแต่กุ้งนางเลย
ยาวทั้งคู่เลย
ไหน
เรามารุ้นกุ้งรุ้นกุ้ง
แม่นอีหลีปลามันอยู่ข้างในอีหล
โอี้นี่นี่ นี่ กุ้งพี่น้องกุ้ง
ไหนล่ะ มันไปไหนแล้ว
กุ้งจะกุ้ง
โอ้ได้ปลาเต่าเฮ้ย
นั่น <laughs>
ใส่ละปลานั่ง
ไหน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 
กับร้านดองรถไทยไว้
ยกยก ว้าวปลาคอน้อยปลาคอน้อย ปลารุ่นนี้แหละกินปลานิลเฮาเบิร์ดนี่โอ้เอายาย
กิน
จัดการเพิ่น
ฮักเลยเนาะ บ่ฮักบ่ได้เลย
บ่หักบ่หักใส่คู่ถัง
มันกระโดด
ไม่กระโดดแล้วขึ้นไปไกลๆ
บ่แล้วเอาไว้แกงใส่หน่อไม้โลด
เอาสแล้วแต่
หมอ
น่านน่านอุ้ยกุ้งก็ได้ปลาก็ได้แน่จะดุ้งน้อยหมาน ปอตัวใหญ่เอา ปลากุ้งก็ได้ กุ้งกะกำนึง
ลงลึกมันอยู่ลึก
เออกุ้งมันอยู่ลึกแล้วเนาะ
มันห้อนบ่
ตัดออกตัวหนึ่ง
เอ้าเบาะสองโตพุนติ อ๋อจะดุ้งน้อยคือหมาน
จกปากมันเลยนั่งจกปาก
มันมันออกยังไงอ่ะ
มันโดดออก
แน
อ่อกตัวน้อยตัวใหญ่ยัง
ก็ยาดอกตัวน้อยออกอัดคะแนนได้ตัวใหญ่ กุ้งด้วยใช่ไหม
เออ
เอา ตึกกุ้งมือนี่คือหมานป่า
เออมันตึกปลาบาบาน
เบิ่งดู ได้กุ้งนำ
กุ้งกุ้ง
เด็กกุ้งกะอืม
เอาคุณมาเอากุ้ง
ให้ให้คุณหมอยิบเลยกุ้งน่ะ
เดี๋ยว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  อืมอืม
นี่เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอเนาะ พอเนาะ
จ้ะ พอพอพอดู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  พึกอ่าได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลาหมานไหมหมานไหม นานมาแล้วมาแล้ว เออมื้อนี้หมานป่าเด้อพี่น้อง เอา <laughs>
โอ้ลุมหลาย
โชว์หน่อยโชว์หน่อยได้ตัวใหญ่ ว้าวทอดให้เด็กๆถูกใจมากเลย นี่มาลุ้นกุ้งดีกว่าพี่น้อง ฮันเดได้อยู่เด้
นี่กุ้งตัวน้อย
โอ
กุ้งตัวน้อยเหรอคุณหมอ
้
มันน้อยแห้งโคตร
กุ้ง กุ้งฝอย
อืม
นั่นเด้นาน
นั่น อุ้ย
ได้ปลาอีกแล้ว
โอ้จะดุ้งหมานนี่
ดึงเมนเน่งเลย
มาเอายายมาเอา นั่น
ตัวใหญ่ไหม
เออ
ใหญ่ เห็นไหม
รุ่นที่นี้
เอ อปลุยปลุยมาโลดเพิ่น
ใช่ล่ะ
ใจล่ะปากแดงแดง หางแดงแดงโอ้โห
หางแดงแดง
ตัวใหญ่เลย จะดุ้งใหญ่ผัด
มันแล้วแต่จังหวะมัน
ไม่มาน อ่ะเรามาลุ้นจะดุ้งใหญ่จะได
โอ้
ปลาไหม
ยปลามันมันออกเดี๋ยวเฮ้ยคือค่อยๆยก
เออหยุดหยุด หยุดหยุด หยุดหยุดเงียวเงียว
ไม่เห็นมีเลย
โอ้ยสู้จะดุ้งน้อยบ่ได้เนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
จะดุ้งน้อยมานทั้งกุ้งทั้งปลาเด้อเอายกอีกหนุยาย
ยกบอก
เออยกมึงดู
ยกยก นี่มันอ้อมไปนู่นแล้ว
ยกกุ้งได้ปลานะเนี่ย
มันกุ้งก็ได้ปลาแหละ
หนึ่งสองสาม หยุดหยุด แบบนั้นแล้วมันออกนั่น โอ้กุ้ง
กุ้งเยอะมากเลยแต่กุ้งตัวเล็ก
เออ
เด้งมังไปเลยนะ
ไอ สะนี่มันสีตัวน้อยไงยาย
เออตัวกุ้งกุ้งฝอย
บ่คือสะใต้ได้สะใต้ตัวใหญ่ได้
เออ บอตัวใหญ่มันอาจสีหมดอายุมันแล้ว
มันเพิ่งออกนี่มันเพิ่งรุ่นอีกรุ่นหนึ่ง
ที่มัน
คนมานนี่เนาะ ย่อบัดใดก็ได้
คอยคิดว่าได้ปลาคอวะ
<laughs> ว้าวบาทนี่
โอ้โห
แน
นะมาทาง่นี้เลย
แน่
สอง
บาทสองเห็นบ่
สองบอก
เนย
สองมาเลย
ค่อยคือบ่ได้วะเพิ่นว่า <laughs> ให้ยายมูลชื่นใจหน่อย
สองเลย
ยกตั้งหลายบาทเพิ่งได้นี่แหละว่าแม่ยาย
โอ้ยมันคายไข่มันออก เออเพราะว่า มันวางไข่ได้ช่วงนี้เด้
อ๋อเหรอเพิ่นเพิ่นคายไข่
พูดมันคายออกอีกเห็นบอกคุณหมอ
เออ เพิ่นคายไข่ออกบ่ยาย
เออมันคายไข่ออก
เออเนาะ
จะดูเลย
นี่ได้ได้หมานทั้งสองจะดุ้งใหญ่เลย
โอ้ตัวดุ้งตัวนี้มันขาดนางเลย
บาทสองมันนี่อันนี้
นางนางเลยเสียล็อกบึ้งเลย
เอาตักเลยจรวบ
เจาะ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 
แน่เรียบร้อย พี่น้องเบิกบาทนี่เบิ่งดูปฏิทกรุง หนึ่งกำ ปึ๊บ สองกำปาดหมาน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  ทั้งกุ้งทั้งป่าได้พี่น้องมือนี่ เบิ่งกุ้งเบิ่งกุ้งเอา ถ่ายไม่ทัน บาทสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อหยกกุ้งมือนี่ เบิ่งดู แน่ ได้ฮอดป่าพี่น้อง เอา
กุ้งก็เยอะปลาก็เยอะ
คนหมานนี่นอ
เออ
เอาสลาวกุ้งให้ดูหน่อยบาทนี่ อืมโอ้โหกุ้งก็เต็มจะดุ้ง
เสียดายแต่มันโตน้อยอย่างไร
เออมันเพิ่งมันเพิ่งออกใหม่ๆพุ่นนะกุ้งเพิ่น บาทสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาสรุปนะคะ เราจะได้กุ้งได้ปลาเท่าไหร่วันนี้ มาพี่น้องสรุปปลามื้อนี้แน่ จะดุ้งน้อยเด้อหมานมื้อนี้เด้อว้าเอาเพิ่นลงนู้หายเพิ่นป้อปากแดงๆว้า
เอา ตักตักใส่ในนะ
ว สดๆอืมไป
นะตักใส่คุ
อันนี้ปลาวันนี้นะจ๊ะ พี่น้องกุ้งมื้อนี้เด้ออันนี้ สดสด
เอากระป๋องมาปาดน้ำก่อน นี่ รังไข่มดแดง
สดสดพี่น้อง เดี๋ยวจะเทรวมกัน มีหอยนำเด้องมหอยนำโอ้โอ้โอ้ นี่พี่น้อง รวมกันแล้วสองกระตา ได้ปลาคอล็อก ไปป่นมีหอย เดี๋ยวแช่คืนนี้แล้วก็จะแกงพรุ่งนี้หอยเนี่ยค่ะพี่น้อง กุ้ง กุ้งวันนี้นะคะ สระหลังบ้าน มันจะเป็นกุ้งตัวเล็ก ดิดดงดิดดงพี่น้องหมานหมานจ้ะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ
ยายดับไปไหนจ๊ะ
หก
ฮะเออเอาไปให้แหละ
มีนาคมสองพันห้าร้อย
บอกว่าอยากเอาดอกปื้อปื้อจะน้อยนึงนั่ง
หกสิบห้าค่ะพี่น้อง
ฮะแม่